ปจปสัมปุยสบรบภาษารุกรัมปุยสบรุงคสิกภาษา
คุณกำลังเบื่ออยู่ใช่ไหม
อืม
คุณ คุณกำลังเบื่ออยู่ใช่ไหม กับการที่ต้องนั่งเฉยๆ หิวข้าวก็หิว ไม่ได้กินข้าวสักที แต่เวลาพอได้กินข้าวแล้วก็อยากกินของหวานไปด้วย และของหวานที่คุณผู้หญิงโปรดปรานนักหนา หลายๆท่านโหวตให้เป็นชานมไข่มุก มันจะดีมากๆถ้าอาหารที่เรียกได้ว่ากินง่ายอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สามารถทานได้พร้อมกับชานมไข่มุก วันนี้เราขอนำเสนอนวัตกรรม แดกแม่ทั้งคู่นี่แหละ มาม่าชานมไข่มุก
ไม่ไม่ต้องทำมาก็ได้ กินแยกได้
อะไรก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ ผมสตีฟล็อกแปดและอนุริสาครับผม
สวัสดีครับ
เนี่ย เอ่อมาม่าสไปซี่หมี่โบ๊ะบะ นี่
เออ ชื่อโบบะ
มัน มันอ่านอย่างนี้เปล่าวะ
มันอ่านมันอ่านว่าโบบะอะบอมบา
อันเนี้ยก็คือ
โบบะ
มันสามารถกินเย็นได้หนูเห็นปะ มันสามารถกินเย็นได้ใช่ปะ
กินเย็นคือยังไง
มันกินแบบเย็นก็กินแบบไม่เห็นอ่ะ มันมีรูปน้ำแข็งให้ดูมันใส่น้ำแข็งได้เนี่ย เอาทำเป็นเล่นมันใส่น้ำแข็งอย่างเงี้ย
กินชานมมันก็ต้องมีแบบร้อนแบบเย็นนะ
อาจจะซูมเข้าไปซูมเข้าไปนี่ซูมเข้าไป มีเส้นมาม่า มีน้ำแข็ง มีพริกด้วยเนี่ยมีไข่มุกด้วย ไม่รู้ว่าในถ้วยมีเปล่า
ไหน
ถ้าคุณไม่อยากกินแบบเย็น นี่ แดกแบบร้อนก็ได้ วันนี้นะครับ เราจะมาให้น้องหวีทานมาม่า อ่ะผมขอเรียกมาม่าแต่มันไม่ใช่ยี่ห้อมาม่านะ แต่เรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันมันมันอันนี้ไป
ใช่ มัน มามี
อ่ะเรียกมันว่ามาม่าชานมไข่มุกแล้วกัน
อ่า
อ่า ก็นะ
พี่ไม่กินเหรอ
ก็ถ้าเขาทำมาขนาดนี้ ก็จะกินให้ดู
เออต้องอย่างนี้
เออ ฮัทเอาน้ำแข็งกับน้ำร้อนมาดิ
แกะ
เราต้องเริ่มจากการ แกะซองก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อ่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างอ่ะแกะออกมา
มีไข่มุก
อะไรนะ
มีไข่มุก
มีไข่มุก เออ เอากับเขาดิวะ มีไข่มุกวะ
เออไข่มุกพี่ดา
ไหนไหนไหนครับ
เป็นแบบอารมณ์แบบเยลลี่ไข่มุกอะไรอย่างงี้
เออ
อ่า โอเคมี
เออแค่มีไข่มุกว่ะอืม
มีส้อมมาให้
อ่ามี
มีโล
<laughs>
ก็คอนเซปต์เขา
ฮัทฮัทฮัทเอาน้ำแข็งไว้แก้วเลย นี่นี่ อ่ะ
ยังไง มีเครื่องปรุง
มีเครื่องอ่ามีอะไรบ้าง
สองซองเอ้ยเป็นผงผงซองนะ
มีหลอด
เอ้ามันเป็นผงผงสองอันเลย
อันนี้คือ
อาจจะแบบเป็นรสมาม่ารสเผ็ดๆอันนึงแล้วก็
อันนี้อันนี้อาจจะไว้กินสำหรับแบบร้อนเปล่า
ไม่ต้องเทผสมสิ
ร้อนกินอันนี้เหรอหรือว่าเย็นกินอันนั้น
หนูว่ามันต้องผสมกันมันน่าจะเป็นแบบอันนึงแบบเป็นเหมือนรสต้มยำมาม่าอีกอันนึงเป็นรสชานมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
น่าจะใช่
อ่ะ
<laughs> ไม่รู้อะหลอดสำหรับกินชานมนะหลอดใหญ่นะ <laughs> ไม่ได้
ชอบจริงๆเหรอ
ไม่ได้หลอดธรรมดานะหลอดหลอดชานมเลยนะมาเทน้ำร้อน
เออ อ่ะเทน้ำร้อน
มามาเค้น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 
อ่ะเริ่มเริ่มจากการ เทน้ำร้อน อ่ะ
เอาแบบไม่เยอะมากน้ำร้อน
เรา เราเทน้ำร้อนใส่ลงไป ฟืบ โอ้ควันขึ้นควันขึ้น
อ่า ไข่มุกนี่ต้องต้มปะคะ
ไม่ต้องหรอกมั้ง
<laughs> น่าจะไม่ต้องเราลองมาชิมไข่มุกดูไหม
เฮ้ยชิมทีเดียวแบบใส่เข้าไปในในแก้วเลยอ่ะ
<laughs> อยากรู้อ่ะ ไม่ชิมแยกเหรอ
ทีเดียวเลยอ่ะ
น่าจะอารมณ์เยลลี่เยลลี่หรือมันเป็นแป้งเลยอ่ะ
มันเป็นไข่มุกอะไรอ่ะเนี่ยขอจับหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นเยลลี่แต่มันน่าจะเป็นเยลลี่หนูเดา เพราะว่าถ้ามันเป็นแป้งอ่ะไข่มุกมันจะแข็ง
มันเหมือนกับมันเป็นเม็ดเดียวกันไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโดนความร้อนมันก็น่าจะกระจายได้
มันมันเหมือนมันอันนี้ไปแล้วอะมันเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วอะ
ใช่ โหยหาชานมดีนักเป็น
โอ้ยชานมไม่พอนี่กินมาม่าพร้อมชานมกินพร้อมกันไปเลย
รีบดมทำไมยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุง <laughs> โอเคอันนี้จะเป็นแบบเย็นหรือแบบร้อน
อันนี้เป็นแบบแบบร้อน
อ่าชิมด้วยกัน
อ่าเดี๋ยวพี่ชิมด้วย
โอเค
โอเคตอนนี้เรารอมาสามนาทีแล้วเรามาเปิดน้อง
แล้ว
กันดูว่า
เรียกว่าน้อง
เรา เราจะมาดูน้อง
น้องน้องอาจจะไม่ได้น่ารักนะ
อ่า โอเคนี่ครับผม
แล้ว
อ่าโอ้ควันควันขึ้นแล้วเดี๋ยวเราใส่ใส่ใส่ผงเครื่องปรุง
ใส่ผงก่อน
อันนี้ผมอ่านมาแล้วไอ้ผงเครื่องปรุงเนี่ยมันมันมันใส่พร้อมกันไปเลย
อ่ะ
อ่าเทเลย
โกโอ้อันนี้น่าจะชานมเนี่ย
โอ้โห
ผงชานมผงชาผงชา
อ๋อผงชา
อ่า
อันนี้กินแบบร้อน
อ่าฮะอันนี้กินแบบร้อนก่อน
กินแบบร้อนธรรมดา อือฮึ
อ่ะ
นี่ครับใส่เข้าไปก็ประมาณนี้
อือฮึอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อยากชิมก่อนเนาะ
ไม่ไม่ไม่พี่ขอลองคนหน่อย
อ่า
พี่ขอลองคนหน่อย
ให้หนูคนให้พี่คน โอ้โหเหมือนเหมือนอาหารเด็กอะ ดีดีเด็กอะ
เออว่ะ ไม่ไม่หนูต้องบอกว่ามันเหมือนไอ้นี่ เหมือนกับ คาโบนาร่า
อ่า
เออเหมือนคาโบนาร่า
คิดให้มันน่ากิน
ใช่ใช่ใช่
ไหนดมกลิ่น ก็ไม่ชานมนะก็มาม่าหึงอยู่
อืม มาม่านะ
มาม่านะก็น่าจะไม่
ก็กลิ่นก็ไม่ได้ชานมอะไรมากนะ
อ่า อาจจะไม่ได้แย่มาอีกซองหนึ่ง อาจจะเป็นชานมมากขึ้น
เฮ้ยแต่ แต่น้ำมันเหมือนชานมอยู่นะถ้าเราเอาใส่น้ำแข็งแล้วเอาไปให้บ๊อบกินนะ
อีกอัน
เออนะ
<laughs> เอาชานมมาให้เหรอเห็นแล้วนะโอ้อันนี้เผ็ด
อือฮึ
ฮะ
อันนี้คือเพิ่มรสชาติ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นแบบผงมาม่า อ๋อคนไหมพี่คนไหมเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนได้กลิ่นชานม เฮ้ยพี่จาดม
ฮะ เฮ้ย เออว่ะกินกิน
ใช่
อ่า mix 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 mix
มีกัน แต่ตอนนี้กลิ่นชานมหึงเลยนะ
อ่ะ mix หน่อย
โอ้เหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มเหรอ
ต้มกำลังดี
เส้นเส้นกำลังดี
แต่น้ำซุปไม่รู้
เฮ้ยหนูลืมใส่อะไรหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เป็นท็อปปิ้ง
อ่า ลืมใส่ไข่มุกได้ไง
โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ไหวกินไม่ลงอ่ะ
คุณผู้ชมกลิ่นมันคุณคุณลองคิดถึงแบบมาม่าที่ไม่ได้ปรุงอะไรอ่ะ แล้วแบบเทนชานมใส่เข้าไปอ่ะ แล้วกลิ่นมันหืนหืนอ่ะ แหละแค่ดมก็แบบ
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
แค่ดมก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แต่ว่าไข่มุกห่อเนี้ยดูดี
อ่าไข่มุกอ่าดีเฮ้ยดูดีดูดี
อันนี้ดูดีอันนี้ดูดีเราจะกินอันที่ดูดีเอ้ยเราจะควรกินอันนี้
อ่ะกินกินอันที่ดูดีนั่นแหละ
นะ เผื่อเผื่อมันจะได้แค่อันเดียว
อืม
โอ้ยเหนียวโอ้โห
อ่าใส่เข้าไป
<laughs> ทำไมรู้สึกทรมานตั้งแต่ตั้งแต่ปรุงเลยอ่ะ โอ้โหพี่ตาเหมือนไข่กบอ่ะ นี่มันไข่ลูกออสชัดๆอ่ะว้าเป็นการกินชานมไข่มุกที่ทรมานที่สุดที่ที่สุดในชีวิตโอ้ my god
ที่สุดอ่ะคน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 
ขอขอชิมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ทีเดียวทีเดียวเลยหนูจะมาชิมทีอืมหนู
ไม่ได้ด้วย พี่จ๋าก่อนไหม พี่จ๋าก่อนไหม
หนูเคยได้ยินคำนี้ไหม Lady first
โอ้โห
อืม
โอ้โหไม่ไหวไม่ดมอ่ะ
หัดหัดหัดดมหัดดม
ไม่ดม
หัดดม
โอ้โหแค่ดมก็เครียดแล้วอ่ะ
ลองลองดม ชานมนะ
มันชานมแต่มันชานมแบบ
แต่ได้กลิ่นมาก
ด้วยความที่มันคิดว่ามันเป็นมาม่าไงแล้วพอได้กลิ่นชานมมันไม่ดีเลย
อ่ะ
ๆอาจจะเหมือนคาโบนาร่า
เอออาจจะเหมือนคาโบนาร่า
เขาละ
อ่ะขอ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 ให้กล้องดูหน่อยขอให้กล้องดูหน่อย อ่ะให้กล้องดูเฮ้ยแต่
อ๋อดูด
ดูดีนีะ
แต่ต้องมีไข่มุกขึ้นมาด้วย
อ่ะ ไข่มุกเนี่ยพิสูจน์พิสูจน์ตรงไข่มุกเนี่ยอ่ะ
เป็นไง
ซูเดียวเลยเหรอ
ซูดเลยซูดเลย
เนี่ยโอ้ย
อ่ะลองลอง สุดเลยสุดสุดกั้นใจกั้นใจสุดกั้นใจสุดกั้นใจสุด
อย่าทำออกมาเลย
จริงเหรอ แบบร้อนอาจจะไม่ดี
โอ้โหพี่จ้าขอชิมน้ำหน่อย ต้องใช้หลอดด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่ะใช้หลอด
แหละ
อืม มาม่าเฮียแถมหลอดไปด้วย เป็นไง
จะอ้วก
แบบร้อนอาจจะไม่ดี ลองแบบเย็น
ไม่ต้องหอมไหมแล้วใส่น้ำแข็งลงไปเลย พี่จ๋าลองก่อน
ฮะอ่ะหัด ปรุงให้เขาหน่อยเว้ย เออ ปรุงให้เขาหน่อย
ไม่ต้องเทน้ำออกเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่า แบบแบบร้อนอาจจะไม่ไหว
หอมนะ
อ่ะ
หนูคิดถึงไอ้นั่น
แป๊บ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 อืมอ่ามันขาดไม่ได้ ชานมไข่มุกมันก็ต้องมีน้ำแข็งเนี่ยเออ อ่า อ่าไออาจจะเย็นไม่พอเย็นไม่พอแต่เย็นอีกหน่อยอ่า เต็มที่เต็มที่เต็มที่ อ่า
หนูหนูสายตาหนูมันไปปะทะนั่นน่ะโอ้โหพี่จ๋าดูหน้าตา โอ้โห
บอกเลยว่าเย็นเชียบ อ่ะ คำหนึ่งเต็มเต็ม
พี่จ๋ารู้ไหมว่าตอนนี้หนูคิดถึงอะไร
คิดถึงอะไร
คิดถึงตอนเวลาที่แบบว่าอยู่มัธยมอ่ะแล้วกินข้าวเสร็จแล้วเราต้องไปเทในอาหารรวมใช่ป่ะแล้วบางคนมันก็จะมีแก้วน้ำแข็งไง
อ่ะ อ่ะ อ่ะฮะ อ่า
มันก็ต้องเทก่อนแล้วมันก็เทรวมไปกับอาหารพี่จ๋าพี่จ๋า
อืม อย่าไปจินตนาการ
โคตรเหมือน
อย่าไปจินตนาการ อย่าไปจินตนาการแบบนั้นอ่า
โคตรเหมือน
อ่าลองลองดูลอง
เข้าใจเลย มันเป็นถาดข้าวที่เขาเอาไปให้หมากินต่อใช่ไหม หนูเข้าใจฟิวเลยว่ามันคง
มันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ถูกใจมันอาจจะไม่ถูกปากเราอาจจะถูกปากคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะชอบก็ได้ ไม่งั้นมันจะทำขายได้ยังไงมันจะมีคนซื้อได้ยังไง
ซื้อเพราะแปลกเฉยๆหรือเปล่าขายได้ปีแค่เดือนเดียวแหละ
หนูยังไม่ดูถูกมัน
พี่จ๋าลองไหม
ลองดูเดี๋ยวพี่ลองแน่นอนไม่ต้องห่วง
ทำใจลำบาก
เอาใส่ปากเข้าไปปุ๊บ อึ๊บ อึ๊บ หนูคิดว่ามันไม่อร่อยอ่ะ
มันไม่อร่อยอ่ะ
ดูซิดู Very good บอกเลยอร่อยเหาะ
โคตรทรมานเลย
หนูแม่งไม่ได้เรื่องเหรอมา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 
ขอน้ำหน่อย
แชมป์ ลองหน่อยดิวะ เออลองสักคำหนึ่งเลย
เฮียนี่อะไรเนี่ย
มาม่าชาไข่มุกสไปซี่โบ๊ะบะ <laughs> เดี๋ยวมึงได้รู้เรื่องว่าโบ๊ะบะยังไง
อันนี้ใส่เองหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มึงดูหน้ามันอ่ะ อ่าเดี๋ยวจะคิดว่าหลอกกัน อ่า
กูถามจริงใครเป็นคนคิดวะ
เดี๋ยวจะคิดว่าหลอกกันเออ แม่ไม่รักกันจริง
เอาเลยเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณ
ไม่เอาเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
ให้ให้ให้
ไม่เป็นไรเพื่อนกูกินกินบะหมี่
ไม่บะหมี่บะหมี่มึงอาจจะไม่สู้ไง ฮะ
โอ้อร่อยไปเยอะอืมอืม
<laughs> บะหมี่ไม่บะหมี่อาจจะไม่สู้ก็ได้
อร่อยไปเยอะเลย อืม
ไม่ ไอพวกนี้ไอพวกลิ้นจระเข้ไอพวกลิ้นจระเข้อืมลองชิม
อะไร อะไรอ่ะ
มาม่าชาไข่มุกสไปซี่โบ๊ะบะ
ก็เยี่ยแล้วกินไม่ได้ อร่อยปะ
ไอพวกข้างนอกอ่ะมันลิ้นจระเข้
ฮะ ใช่เหรอ
อ่ะ
เออ
โอ้ผมยอมลิ้นจระเข้ดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ
อร่อย
อืมสักคำ
โอ
ไอพวกนี้มันลิ้นจระเข้
ลิ้นจระเข้
เขาผลิตออกมาให้ได้รู้
เออ ใช่
พี่บ๊อบเป็นผู้ชายต้องคำ
ขอเส้นก่อน
อ่า
ใหญ่ๆ
ไม่ได้ ไม่
เออ
ต้องคำใหญ่
เอา แล้วหนูกินคำใหญ่ยัง
ไม่ไม่ไม่
ๆอืมมันต้องสวบ
มัน
ไม่ได้
มันไม่ไม่ไม่มันมีหลอดมันมีหลอด
อะไร มันมีหลอด ไม่เอา
มันมีหลอด
ขอละ
พี่บ๊อบยังไม่ชิมไข่มุก
บ๊อบ
ไข่มุก หาไข่มุกก่อนควานหาไข่มุก
ไม่ไม่
ไม่
มันเข้าไม่ได้เลย
ไม่ลองดูดหน่อยเหรอ่ะ
มันไม่เข้ากันเลย
เดี๋ยวกูเอง
เออ
เอาดิ
มาเดี๋ยวกูเอง
เอาดิ ขอคำใหญ่ๆ
คำใหญ่ๆจัดให้
คำใหญ่ๆเลยนะ
ได้เลย
มันมีแบบเย็นด้วยนะพี่บ๊อบ
ไม่ไม่ไม่อันนี้แหละคำใหญ่ๆ มา ผมตักให้เอง ผมตักให้เอง
โอ้ ย
ผมตักให้เองคำใหญ่ๆ
โอ้ย
อืม จะได้รู้
อ่า
คำใหญ่ๆใช่ไหม
อ่า
จ๋านะ กินนะ
อ่า
โอ้โห
เอาดิ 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 เอาดิ
มาใกล้ๆมา
เออ เสร็จปุ๊บ ดูดด้วยนะ ดูดด้วยนะดูด
มา
ดูดต่อเลยนะ
เอาแบบเสียงซวบ
เออแบบเออ
มามาใกล้ๆมาใกล้ๆดิมาใกล้
เอาดิ เอาดิ ดูดต่อเลยนะ อย่า อย่า ดูด ดูด เอาเข้าไป เอาเข้าปาก เอาเข้าปาก เออ ห้ามคายด้วย โอ้โห
หนูว่า
ดู
กล่องสุดท้าย
อย่าหาทำ
ไม่ได้
สุดยอดเลย แค่แตะปลายลิ้นมันก็ไม่ไปแล้วอ่ะ
โอ
ไม่ไม่ได้จริงๆว่ะเออจริงว่ะ
้ ไม่ได้เลย
ไม่ได้จริงๆว่ะ
ไม่ได้แม้แต่คำเดียวอ่ะ
ต้องแปรงฟันใหม่แหละบอกเลย
โอ้โหคุณผู้ชม
ใครเป็นคนคิดเนี่ย
ผมไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
น้องหวีเหรอ
ไม่มันเป็นของมัน
ฮะ
มันเป็นของมัน
ใช่มันเป็นของมัน
มันเป็นของมัน
อ๋อคือแบบผมผมนึกว่าอะไรรู้ว่า
เออ นึกว่าทำใส่เหรอ
ผมนึกว่าเอามาม่าแล้วก็เอาเครื่องปรุงออกแล้วก็เอาใส่
ไม่ใช่ มันเป็นของมันเลย
ไม่ใช่
โอ้โห
มันอย่างนี้เลย
เอาไปเลย
มันอย่างนี้เลย
อืม
อีกอีกอันนึงเอาไว้ให้พี่อุ้มกับพี่มะนาว
เฮ้ยบ๊อบบ๊อบบ๊อบอย่าเพิ่งไปบ๊อบอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ว่า
ต้องอีกแบบ
มีแบบเย็น
มันเป็นสูตรเขาเผื่อแบบเย็นจะอร่อยพี่บ๊อบ
เพื่อแบบเย็นจะอร่อย
ผมลองเปิดใจอันนี้คือแบบเย็น
แบบเย็นแบบเย็น
อืม
ใส่น้ำแข็ง
แบบใส่น้ำแข็งอืมแบบเย็นแบบเย็นเปิดใจเปิดใจคุณอาจจะ
ใช่
อ่ะเปิดใจดู
อ่าอ่าอ่า
แบบแบบกลิ่นมันไม่ได้หรอ
อ่าอ่าขีดมันไม่ได้ อ่า
เก็บยาไว้ดีๆนะเผื่อได้ใช้กันอีก
เป็นไง
เหมือนกินชาไข่มุกแล้วก็เอาเส้นมาม่าใส่อะ ไม่ได้มีความเข้ากันเลยอ่ะความเข้ากันอยู่ที่ไหน
คือเป็นชาไข่มุกชานมที่ไม่อร่อยด้วยอ่ะประเด็น
คือมันมี
ชิมไข่มุกยัง
คือมันมีความหวานใช่ไหมไอ้มันตอนแรกอ่ะมันจะแบบหวานไข่มุกเว้ย
อืม
เออ
แต่พอกินพอเสร็จปุ๊บมันก็มีความเผ็ด
เออ
คืออะไรวะเออแล้วก็มีแบบแป้งอ่ะเหมือนแป้งอ่ะเหมือนกินแป้งมาม่า
มันแปลกๆเออ
อืมครบเลย อืม
ไม่ได้จริงๆว่ะ
อืม
จบคลิปนี้ขอบคุณครับ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ได้จริงๆว่ะคุณผู้ชม
ตอนแรกก็คิดว่าจะกินสักสองสามคำนะ
สุดๆละเต็มที่ละ ไม่ไหวว่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทำทีมงานทั้งด้านเราได้ทำการพิสูจน์แล้วครับ
อย่าไป
ไม่ไหวครับผม
อย่าไปซื้อ
ใครอยากลองลองด้วยตัวเองนะครับอย่าจะจะหาว่า
อ่าเผื่อเผื่อเขากินแล้วอร่อย
เรา อ่าเพื่ออาจจะเขาจะอร่อยเขานะเราคนเรากินไม่เหมือนกันเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ